PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจภาพอนาคตของอุตสาหกรรมกระบวนการกันค่ะ
ครับผม
โดยดูจากเนื้อหาที่เหมือนเอ่อเป็นการมองไปข้างหน้าสรุปแนวโน้มสำคัญสำคัญ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมนี้ โดยเฉพาะจากมุมมองของวิศวกรรมเคมีค่ะ
ครับ ก็เหมือนเรากำลังมองหาทิศทางกันนะครับว่าอุตสาหกรรมนี้จะไปทางไหนต่อ
ใช่ค่ะ
ประเด็นหลักๆ ที่จะคุยกันก็มีเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพ ซึ่งเอ่อตอนนี้มันผูกกับความยั่งยืนมากๆเลยนะครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่เข้ามา แล้วสุดท้ายคือทั้งหมดนี้มันส่งผลต่อวิศวกรเคมีในอนาคตยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ นั้นเราเริ่มที่ประเด็นแรกเลย การเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการหรือ process optimization อันนี้เหมือนเป็นหัวใจสำคัญมาตลอด แต่เหมือนนิยามมันกำลังเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ลดต้นทุนอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือสมัยก่อนอาจจะเน้นลดต้นทุนมาก ๆ แต่เดี๋ยวนี้มันกว้างกว่านั้นเยอะ หลักๆ ก็ยังมี สาม แกนคือ หนึ่ง. ลดใช้พลังงาน
อือฮึ
อย่างพวก heat integration หรือการออกแบบอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อนให้ดีขึ้นเรื่อย ๆ อันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
สอง คือลดของเสียให้เหลือน้อยที่สุด อันนี้ไม่ใช่แค่ปรับปรุงปฏิกิริยานะครับ แต่รวมถึงเอ่อการหาวิธีนำของเสียกลับมาใช้ประโยชน์ด้วย
อ๋อ waste valorization เลยแบบนั้น
ใช่ครับครับ แล้วก็ สาม คือเพิ่มผลผลิตสูงสุด อาจจะมาจากการแก้คอขวด หรือใช้แบบจำลองช่วยหาจุดทำงานที่เหมาะสมที่สุด
พอพูดเรื่องลดของเสีย ลดพลังงาน มันก็ลิงก์ไปเรื่องความยั่งยืนหรือ sustainability ชัดเจนเลยนะคะ
ชัดเจนเลยครับ เหมือนกับว่าทำธุรกิจสมัยนี้ต้องดีต่อโลกด้วย แนวคิดอย่าง Green Chemistry หรือเคมีสีเขียว ก็เลยเข้ามามีบทบาทมากขึ้น
ใช่ค่ะ Green Chemistry นี่ไม่ใช่แค่แนวคิดสวยๆ นะคะ แต่เป็นหลักการออกแบบตั้งแต่ต้นทางเลย
อ๋อ ตั้งแต่ต้นเลย
ค่ะ เช่น เลือกใช้สารตั้งต้นที่ไม่เป็นพิษ หรือมาจากแหล่งหมุนเวียนได้ ออกแบบปฏิกิริยาให้เอ่อเกิดของเสียน้อยที่สุด หรือใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่มันเฉพาะเจาะจงมากขึ้น
ซึ่งมันก็ไปคู่กับแนวคิดเศรษฐกิจหมุนเวียน หรือ circular economy ที่พยายามเปลี่ยนโมเดลเดิมจากผลิตใช้ทิ้ง
ที่เป็นเส้นตรงแบบ linear
ใช่ครับครับ linear economy เปลี่ยนไปเป็นลดใช้ซ้ำ recycle ให้ทรัพยากรมันวนอยู่ในระบบนานที่สุดเท่าที่จะทำได้
แต่การจะทำเรื่องซับซ้อนพวกนี้ในโรงงานใหญ่ ๆ จริง ๆ เนี่ย มันคงต้องมีระบบควบคุมการจัดการที่ฉลาดมาก ๆ เลยนะคะ
แน่นอนครับ
พวกเทคโนโลยีด้านนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
เทคโนโลยีควบคุมนี่สำคัญมากครับ ถ้าแบ่งง่ายๆ ก็อาจจะมีกลุ่มที่ควบคุมแบบ real time อย่าง ดี ซี เอส สำหรับโรงงานใหญ่ ๆ ซับซ้อน
ค่ะ
หรือ พี แอล ซี สำหรับควบคุมเครื่องจักร หรือกระบวนการเฉพาะจุดที่ไม่ซับซ้อนมาก
อื ม
อีกกลุ่มก็คือระบบที่เก็บข้อมูลวางแผน อย่างเช่น Historian ที่เหมือนกล่องดำเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้เลย ไว้วิเคราะห์ย้อนหลังได้
อ๋อ เหมือนบันทึกประวัติการทำงาน
ใช่ครับ แล้วก็มี เอ็ม อี เอส หรือ Manufacturing Execution System อันนี้เปรียบเหมือนสะพานเลย เชื่อมฝ่ายผลิตหน้างานกับฝ่ายวางแผนธุรกิจ
อ๋อ ทำให้เห็นภาพรวมแล้วก็จัดการการผลิตได้ดีขึ้น
ครับผม
ระบบ เอ็ม อี เอส นี่เองสินะคะที่เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Industry สี่จุดศูนย์
ใช่เลยครับ Industry สี่จุดศูนย์ คือภาพใหญ่ของการเอาดิจิตอลมาผสมกับโลกกายภาพ เกิดเป็น Cyber Physical Systems ทำให้โรงงานมันฉลาดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งเทคโนโลยีอย่าง Digital Twin หรือฝาแฝดดิจิทัลเนี่ย ก็เป็นผลพวงสำคัญเลย
ฝาแฝดดิจิตอล
ครับ มันคือการสร้างแบบจำลองเสมือนของโรงงานหรืออุปกรณ์ ที่เชื่อมข้อมูลกับของจริงตลอดเวลาเลย
โห ฟังดูดีจัง
ประโยชน์เยอะมากครับ เราทดลองปรับกระบวนการในโลกเสมือนก่อนได้ ดูผลกระทบ หรือใช้คาดการณ์ว่าเครื่องจักรตัวไหนเอ่อใกล้จะเสียแล้วจะได้ขับไปซ่อมก่อน
อ๋อ เหมือนมีสนามทดลองปลอดภัยในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ แล้ว เอ ไอ ปัญญาประดิษฐ์ล่ะคะ เข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้าง
เอ ไอ นี่เหมือนสมองกลเลยครับ มาช่วยวิเคราะห์ Big Data ข้อมูลมหาศาลจากเซ็นเซอร์ทั่วโรงงาน แล้วหาเอ่อรูปแบบ pattern ที่ซ่อนอยู่ ที่คนอาจจะมองไม่เห็น
อย่างเช่นอะไรคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
อ่าครับ เช่น เอ ไอ อาจจะเจอว่าเอ่อถ้าปรับอุณหภูมิเครื่องปฏิกรณ์ขึ้นนิดนึง ตอนที่อากาศชื้นน้อยๆ เนี่ย จะช่วยเพิ่มผลผลิตได้โดยไม่กระทบคุณภาพเลย
โห ละเอียดมาก
ครับ หรือใช้ควบคุมกระบวนการที่ซับซ้อนมาก ๆ แบบอัตโนมัติไปเลย เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดตลอดเวลา หรือการทำ predictive maintenance ที่แม่นยำขึ้นเยอะ
ฟังดูแล้วทั้ง Digital Twin ทั้ง เอ ไอ นี่กำลังจะเปลี่ยนวิธีการทำงานในโรงงานไปเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ เปลี่ยนไปเยอะ
แล้วสำหรับวิศวกรเคมีล่ะคะ บทบาทเขาจะเปลี่ยนไปยังไง จะกลายเป็นแค่คนดู เอ ไอ ทำงานหรือเปล่า
ไม่เชิงครับ คือบทบาทจะเปลี่ยนไป แต่ไม่หายไปแน่ ๆวิศวกรเคมีอาจจะไม่ได้เน้นควบคุมหน้างานเหมือนเดิมเป๊ะๆ
อืม
แต่จะไปเน้นการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกที่ได้จากระบบพวกนี้มากขึ้น
อ๋อ คือใช้สมองในการวิเคราะห์ตัดสินใจเชิงกลยุทธ์
ถูกต้องครับ ใช้ข้อมูลจาก Digital Twin หรือ เอ ไอ เป็นฐาน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านอื่นเยอะขึ้นมาก เช่น Data Scientist หรือวิศวกรระบบอัตโนมัติ
หมายความว่าทักษะที่จำเป็นก็จะเปลี่ยนด้วย
แน่นอนครับ ทักษะด้าน Data Analytics เนี่ยจะกลายเป็นพื้นฐานเลย
ค่ะ
การวิเคราะห์ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ Digital Literacy ความเข้าใจใช้เทคโนโลยีดิจิทัลได้คล่องแคล่วอันนี้สำคัญมาก
อือหือ
รวมถึง Critical Thinking การคิดเชิงวิพากษ์เพื่อตั้งคำถาม ประเมินผลจาก เอ ไอ
อืม
ไม่ใช่เชื่อทุกอย่าง แล้วก็ทักษะการทำงานร่วมกับคนอื่น collaboration สำคัญมากครับ ยุคนี้ทำคนเดียวไม่ได้แล้ว
สรุปได้ว่าอนาคตอุตสาหกรรม กระบวนการเนี่ยมุ่งไปทางประสิทธิภาพสูงสุดควบคู่กับความยั่งยืน
ครับผม
โดยมีเทคโนโลยีดิจิทัลอย่าง Industry สี่จุดศูนย์ Digital Twin เอ ไอ เป็นเครื่องมือสำคัญมากๆ
ใช่ครับ
ซึ่งก็นำมาทั้งความท้าทายแล้วก็โอกาสใหม่ ๆ ให้วิศวกรเคมีที่ต้องปรับตัวพัฒนาทักษะตลอดเวลา
ใช่ครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือเทคโนโลยีพวกนี้มันไม่ใช่แค่ช่วยเพิ่มกำไรนะ แต่มันช่วยให้เราทำอุตสาหกรรมอย่างรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมสังคมมากขึ้นด้วย ซึ่งเป็นทิศทางที่จำเป็นมากๆสำหรับโลกตอนนี้
เป็นภาพอนาคตที่น่าติดตามแล้วก็ต้องเตรียมพร้อมจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจบกันไปขอทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดต่อกันนะคะ
ครับ
ในวันที่ เอ ไอ และระบบอัตโนมัติสามารถทำงานซับซ้อนได้มากมาย อะไรคือความเป็นมนุษย์ หรือทักษะเฉพาะตัวของเราที่จะยังคงสร้างคุณค่าที่แตกต่างและสำคัญอย่างยิ่งยวด ในอุตสาหกรรมกระบวนการแห่งอนาคตคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ